สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาพบกับช่องกินนัว Channel มื้อนี้นะจ๊ะ ทรายกับพ่อก็จะพาทุกคนมาเฮ็ดหนูนาหันจ้า มื้อนี้พ่อได้หนูนามาหกตัว กะเฮาไปหันกันเลยจ้า ขั้นแรกนะจ๊ะ ก็เอาไม้เสียบหนู แล้วก็ไปย่างกับไฟจ้ะ ไปลนขนออกให้เบิดเลยจ้ะพี่น้อง จ้า พอเฮาเผาไฟไปเรื่อยๆ แล้วเฮาก็เอาไม้มาเขี่ยขนที่มันถืกไฟเผาออกจ้ะ เขี่ยขูดขูดขูดออกให้เบิด แล้วก็เอาไปย่างขูดจนกว่าขนที่เฮาบ่ต้องการจะไหม้แล้วก็หลุดออกเบิดจ้า หลังจากที่เฮาเผาขนเสร็จแล้ว เฮาก็สิมาลอกหนังออกจ้ะ ลอกออกให้เบิดให้เหลือแต่เนื้อสีขาว ลอกไปเรื่อยๆ จ้ะ ดึงออกให้เบิด ขาก็หักออก ดึงลอกหนังออกให้เบิดเลยจ้า จ้า หลังจากที่เฮาลอกหนังออกเบิดแล้วจ้าพี่น้อง เฮาก็สิเอามาย่างเทิงเตา แต่สมัยก่อนนะจ๊ะ ที่บ่มีเตา เฮาก็สิเอาไปเสียบกับดินอ้อม อ้อม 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 อ้อมกองไฟไว้เลยจ้ะ แต่เดี๋ยวนี้มีเตาแล้วง่ายสะดวก ก็สิเอามาย่างเทิงเตาจ้า ย่างไปเรื่อยๆ ให้มันเหลืองหอม ค่อยๆ ย่างไฟอ่อนไปจ้า มันจะได้สุกทั่วกันเบิดทุกโตเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ หลังจากย่างมาเรื่อยๆ เริ่มสุกเบิดแล้ว ตอนนี้ก็เอาตะแกรงออกแล้วจ้ะ เพราะว่าสิเอามาย่างตรงหาง ตรงทางหัว ย่างไปเรื่อยๆ จนสุกทั่วกันทั้งโตจ้า อันนี้เฮาก็เฮ็ดให้หัวมันสุกจ้า เพราะว่าหัวมันอยู่ไกลจากไฟ ก็เลยเอาไปหมุนใส่ไฟข้างล่างไว้จ้า สวัสดีจ้า มาพบกับช่องกินนัว Channel จ้า มื้อนี้ซ่าจะพาทุกคนมากินหันหนูนาจ้า หนูนา ฮ้อนๆ เลยจ้า เพิ่งเสร็จ มื้อนี้ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ฝากเพื่อนๆ ซอยกดติดตามช่องกินนัว Channel นะคะ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยเด้อจ้า มาจ้า มากินนำกัน ผักของเฮามื้อนี้ก็มีแตง ผักสลัด แล้วก็น้ำจิ้มจ้ะ นี่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มบักพริกเลยจ้า มาจ้า มากินนำกัน ข้าวเหนียวฮ้อนๆ กับหันหนู นี่จ้ะ ลอกหนังเลย ของแซ่บเลยเนี่ยพี่น้อง จิ้มน้ำจิ้ม ขาหนูจ้ะ หนูมันๆ เลยพี่น้อง แซ่บจ้ะ หนังหนูนาจ้ะ หัวหนูจ้ะพี่น้อง เคยกินหัวหนูหรือเปล่า ของแซ่บเลยเนี่ย สมองกินสมอง
แล้วก็แวะมาซื้อมาชมกันก่อนได้ ขายไม่แพง ราคาเป็นกันเองครับ มีทั้งกับข้าวผักสดหลากหลายชนิด อาหารสด หมู เนื้อ ไก่ ปลา และของทะเลสดๆอีกมากมาย ขนมแห้งขนมน้ำเราก็มีนะครับ เชิญครับ เชิญคุณพ่อบ้านแม่บ้านมาหาซื้อไปทำรับประทานกันได้ กับข้าวมีมากมาย
ขาหนูจ้ะ จิ้มน้ำจิ้มเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวพี่น้อง จ้ำเลย ฮ้อน ขาหนูใหญ่ๆเลยจ้ะ จิ้มน้ำจิ้ม ของแซ่บของหนูเลยจ้ะหนังหนู
สมอสิ ยากสมอก็ยาก เป็นหยังกินเขา
เขาถ่ายคลิป
อ๋อ โอ้ย ไม่ไปอ่ะดูไป ไปไป ใช่ใช่เราบ้านเราเลย มันปีไหนก็ปีมันแรกเดือน คือยังขันกับจังสี่ล่ะ
ปีถือเลขกันได้ไป ขอเขาไทยขอนแก่นมากินอยู่ปีนั้น
มันปี337ดิ
37
เนาะปี37เนาะ ปีนั้น
ได้ไปเฮ็ดหน้าที่ขอนแก่นอยู่ปีนั้น
ไปไป ตั้งแต่ว่า ใช่ใช่เราบ้านเราเลย มันปีใดคือปีมันแรกเกิด คือยังขันกับจังซี่ล่ะ
ปีถือเลขกันได้ไป ขอเขาไทยขอนแก่นมากินอยู่ปีนั้น
มันปี337ดิ
37
เนาะปี37เนาะ
เอาหนูใส่ปาก โอ้ <laughs> มันคำใหญ่เกิน กัดเลยกัด อร่อยไหมคะ
ถามว่าอร่อยไหมไม่ได้ถามว่าแซ่บไหม
อร่อยค่ะ บอกเลยอร่อยค่ะ
แซ่บ จ้าพี่น้องกะมื้อนี้ช่องกินนัว Channel กะขอลาเพื่อนๆไปก่อนจ้าแล้วพบกันคลิปหน้าจ้า